อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาด
ครับสวัสดีครับกลับมาแล้วครับสำหรับรายการ Submit แล้ววันนี้ก็นี่เรามาเล่นเกม Headliner ใช่ป่าวะ
เฮด เฮดไดเนอร์
Headliner ไม่รู้อะมันชื่อเกมอะไรวะ
ได้ได้ได้
Line
5 minutes later.
ครับเป็นเกมที่
นี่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 
อะไร
ไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยให้กูอธิบายก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อเกมนี่หว่า
ครับเป็นเกมที่ออกมาใหม่นะครับสำหรับ ทุกคนที่เคยดูน่าจะมีหลายๆช่องเริ่มอัดคลิปลงกันแล้วแหละแต่ว่าเรานี่เป็นน้องใหม่สำหรับเกมอะไรที่ เกี่ยวกับความลึกลับความน่ากลัวนะเพราะว่าพวกเราเนี่ย ไม่เคยที่จะเล่นเกมอะไรพวกนี้มาก่อนเลยรู้สึกตื่นเต้นมากตื่นเต้นไม่ได้
ครับ
<laughs> แล้วเกมนี้เป็นเกมที่คิดว่าน่าจะยอดนิยมแล้วก็ ความสนุกก็แล้วแต่ผู้คนนะเดี๋ยวดูพวกเราเล่นดีกว่า ก็เกมนี้มันจะมีแบบ mission ให้เราเข้าไปถ่ายรูปนะให้เราเป็นผู้สื่อข่าวที่แบบว่าหิวกระหายความที่จะขายข่าวอ่ะ ยิ่งถ่ายรูปน่ากลัวมาเราก็ยิ่งจะ มีตังค์
เนี่ยของฟรีนะ
อ่ะ
คนละอย่าง
อืมมีอะไรบ้าง
ก็อย่าลืมไฟฉายนะมีไฟฉายกับกล้องเนี่ย
มีอะไรให้ช็อปมีอะไรให้ช็อป
มานี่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 
เอามันให้ใช้ได้กี่อย่าง
ก็หยิบไปเลยสองอย่างเนี่ย
ก็ไฟฉายปะวะไฟฉายกับกล้องอ่ะ
ไฟฉายกับกล้อง
ไฟฉายก็
เฮ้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 
มานี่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 
เดี๋ยวกันนะมันซื้อได้แค่นี้เหรอสองอย่างเองเหรอเฮ้ยมาดูดิมีแกลเลอรี่ด้วยสำหรับ คนที่เขาไปถ่ายมา
นะนะนะ
มาดูในห้องนี้ดิเราอาจจะต้องถ่ายแบบนี้นะเราเผื่อจะได้ตังค์แบบเยอะๆ
เฮ้ยไฟฉายมีจำกัดนะเว้ยใช้เล่นนี่
ดู ดูตานี่ดิอ๋อมันมีฐานจำกัด
ทำไมมองไม่เห็นอะไรเลยวะ
เอ้หน้ายังปั่นดูหน้านี่ ปาขึ้นหอดีกว่า
เมื่อกี้ไม่ให้กด E อะไรอะ
เอียอะไรก็ช่างมันเถอะมันก็สงสัยทำไมวะเฮ้ย แล้วคนขับหลับอย่างเงี้ยนะแล้ว
เฮ้ย หลับเหรอ หลับในเหรอ เดี๋ยวกูขับให้ไปละ
มาขึ้นมาขึ้นขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง
เอ้ย เราต้องพึ่งคนประเภทนี้ด้วยอ่ะ
หมดอะกูว่าถ่านหมดก่อนไฟฉายมึงอะ
มึงเลิกกดสักทีสิวะ
5 minutes later.
เฮ้ยลงแล้วเว้ย โอ้โหเพลง
โอ้โหนี่ไงกูบอกไฟฉายอย่าเพิ่งใช้
เป็นไง
<laughs> ใครบิดคอ
เป็นไง
เฮ้ยมีเสียงปีศาจด้วยเหรอวะ
เราต้องไป
อยู่ใกล้ๆกันไว้ดิเราอะ
โอ้ใช่
เดี๋ยวรู้สึกว่ามันต้องไปตึกสีเขียว
เฮ้ย ไอซอมึงจะไปไหน
ซอกกลับมาตึกที่มีหน้าต่างไฟสีเขียวอะ
เฮ้ยมันมีเสียงตัวอะไรด้วยวะ
เออ มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
แล้วมีอะไรพ่นไฟของมึงเห็นไหม
เจเขาวิ่ง เจเขาวิ่งเจเขาวิ่งรู้สึกว่าประมาณ5 ถึง 6 นาทีมันจะเริ่มมีเหตุการณ์ข้างนอกเว้ย
มึงได้ยินเสียงตัวอะไรบ้างเมื่อกี้เนี่ย
เขียวกูได้ยินทุกเสียงครับเราต้องไปตึกที่มันมีไฟสีเขียวออกมา ไม่ใช่เราเดินเลยเหรอวะ กลัวเรา <laughs> เดินไปเอ้ยนั่นไงขวาขวา แยกขวาเมื่อกี้เลยแล้วเลยแล้ว นั่นไงเห็นไหมสีเขียวอะเฮ้ย
วิ่งหนีรอเหี้ยอะไรฮะ
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งอะไรวะชิปอ่ะ
กดชิปกดชิป
ชิป
เฮ้ยวิ่ง
มันมีเหนื่อยด้วยนะ
กดแล้วไม่เห็น
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน
เว้ย เอ้ยมันมีเหนื่อยด้วยนะเว้ยมันมีเหนื่อยด้วยนะ
เอานี่ก่อนเอานี่ก่อนเข้านี้ก่อน
พร้อมยังพร้อมยังเฮ้ยมึงไม่มึงต้องแบบมีคนหนึ่งที่มันถ่ายรอถ่ายไว้ดิเพิ่งกดดิเปิดแล้วเหรอ
โอ้โห มึงนำเลยกูเป็นตากล้อง
เข้ามาแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวมึงเข้าไปแล้วเหรอ
กูเข้าไปละ
เนี่ย
แล้วทำไมไฟฉายกูไม่มีแฟลชเนี่ยไม่มีแสงเนี่ย
<laughs> มึงนำไปเลยกูเป็นตากล้อง
ลองตุ้งแช่ยังกูว่าตุ้งแช่แน่ๆแหละตรงเนี้ย
เปิดไฟเลย
ต้องมีตุ้งแช่อะเชื่อกูดิ
นี่มันมีสีเขียวนี่คืออะไรเก็บได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เออกูอยู่ตรงไหนวะ
ไม่ได้ เฮ้ยมันนับเวลาถอยหลังนะเว้ย8 นาทีเห็นปะ
ชั้นสองชั้นสองขึ้นไปชั้นสองเลยกูว่า
เออ เฮ้ยขอแทงภูทับตาได้ปะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีซากอะไรไม่รู้มาถ่ายเร็ว
ดูนะเว้ยเผื่อมีของนะเว้ย
เอ้ยอย่าเข้าไปใกล้มึงเข้าไปใกล้ทุกอย่างเลยไอ้ซอ
<laughs>
ไหนดิเดี๋ยว
เอ้ยกูถ่ายแล้วเว้ย
สกู๊ปแล้วสกู๊ปนึงละ
เราได้หนึ่งสกูป
มันต้องสลับกันถ่ายปะเนี่ยหรือไง
เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร
เฮ้ยใครตามมึงมา หลอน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 
หลอนเองไอ้เหี้ย
ไปห้องนี้ห้องนี้ห้องขวานี่
ห้องนี้กูว่ามีมึงเดินนำเลยไอ้โหด
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
บันไดมัน
มึงไม่ต้องถือไฟฉายกูถือไฟฉายให้มึงถือกล้องอย่างเดียวพอ
รอกูด้วยดิ รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
เฮ้ยมีเลือดมีเลือดถ่ายเลือดมาถ่ายเลือด
แค่เลือกก็ถ่ายอ่ะ
เลือด
เฮ้ยไฟฉายถ่านจะหมดแล้ว
เฮ้ยกูดรอป เฮ้ย
เหี้ยกูดรอปทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูเก็บไฟฉายไม่ได้ ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก้ใจ
โอ ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
เฮ้ย ไอ้กูลง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายเลย
ไอ้
ถ่ายเลยจะถ่ายตายกูถ่ายแล้ว ไปไหนแล้ววะ
เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เออตัวเหี้ยอะไร
คนตกใจ
ไอ้เหี้ย
คนดูลุงคนนั้นก็ตกใจลุงคนนั้นก็ตกใจ
ถ่ายลุงถ่ายลุงเฮ้ยได้เฉยได้เฉย
โอ้ย
ลุง
ได้คะแนนเฉย
เฮ้ยเฮ้ย
ลุงทำเหี้ยอะไรลุง เข้ามาเข้ามาไอ้เหี้ยใครถือกล้องสักคนดีวะ
ได้คะแนนเฉย
ไอ้ตัวโลกโลกเดี๋ยวมึงก็ช่วยเดิน ช่วยเดินส่องไฟกูหน่อยสิวะเป็นตากล้องนะเว้ย
เมื่อกี้เจอปีศาจเฉยเลย
มา
เมื่อกี้กูช็อกไปทีหนึ่งมันต้องเดินเลี้ยวขวาเว้ยลุงแม่งระแวง
กูตกใจ ได้คะแนนนะเว้ย
บังกล้องกูเฮ้ยเร็ว6 นาทีแล้ว ออกไปเลี้ยวขวาเนี่ยออกไปเลี้ยวขวา
เออมีห้องนี้เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยนี่ศพกำลังโดนดูดอย่าเข้าไปหลบอุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรนะกูถ่ายทันนะ กูถ่ายทันนะ กูถ่ายเพิ่มเลย
ไอ้เหี้ยบอก jump scare มัน jump scare
แกตะกอมจำตะแกเดี๋ยวตอน3 นาทีเราออกไปข้างนอกดีกว่า เฮ้ยห
ไฟฉายถ่านหมดแล้วเนี่ย
ไหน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 
นูปีศาจ
นู่นนู่นนู่น เฮ้ยไฟฉายกูถ่านหมดเหี้ย
มึงก็ใช้ไปอุ้ยเหี้ยโดนแล้ว
เฮ้ยเหี้ยล้มเหี้ยล้ม
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยปิดไฟ
มันดูดกูแล้วช่วยกูที
ไอ้เอฟอยู่ไหนวะ ไอ้ซอ
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ซอไอ้เอฟครับตอน
ไอ้ขากลัว <laughs> เออกูโดนอีกแล้ว
มันกัดขามึง
มันกัดขากูขาดแล้วกูเอาอะไรเดินอ่ะ
เย้ ไปด้วยบอกไม่อยู่แล้วกูลาออก
เกียร์ไทยวิ่งแล้ว
กูลาออก
เฮ้ยรอยเตอร์เราก่อนไอสัตว์มึงจะไปรอยเตอร์ด้วยกันไม่ใช่เหรอไอเตอร์กูไปละไอสัตว์ไป
กูลาออกไอ้เหี้ย
ซอข้างหน้าปีศาจ ปีศาจถ่ายกำลังเดินอยู่น่ะ
ไหนวะ
ไหนวะ
ไหนไหนไหน
เฮ้ยมันหันมาว่ะ
ไหนวะ
เฮ้ยมันกำลังวิ่งมาทางประตู
อ๋อเนี่ยเหรอ
ซูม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 ได้ซูมได้
ซูมทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันก็วิ่งมา เอากูถ่ายไม่ได้แล้วอ่ะครบ10รูป
กล้อง
เฮ้ยเอากล้องกูไปกล้องกูไปกูดรอปให้เอากล้องกูไป
10 ลูก
นี่
เฮ้ยแต่เราต้องเก็บกล้องเว้ยเก็บไว้ที่ตัวไม่งั้นเราจะไม่ได้ตังค์
เออ ไม่มึงเอากล้องมาให้กล้องมึงให้กูดิ
โอ้ยเหี้ยนี่ฟิล์มเต็มเลยสัตว์ไม่ถ่ายอะไรเลยดีกว่า
มึงเอากล้องมึงให้กู
เอ้ยกูเก็บขาเอ็มมา
เฮ้ยเอาไว้ปลาเอาไว้ปลาล่อปีศาจ
เอ็มขามึงอะ
เออเอาขากูไปด้วยไปเย็บที่บ้าน
นี่อะไรวะเนี่ย กลับขึ้นฮอเหรอปะเชื่อกูดิ
เฮ้ยทางฮอเราอยู่ไหนอะไอ้ขี้นี่ใครมาเดินบังกล้องวะเนี่ย
ไง
บังทำเหี้ยอะไรล่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กล้องกู
เฮ้ยเติ้ลมึงไปเลยกูไม่ไป
กล้องกู อย่าไปเดินอ๋อกูไปเดินตกท่อเมื่อกี้
มึงไปเลย ปีศาจมือเมื่อกี้เนี่ยมือมันล้วงขึ้นมา
นั่นแหละเอากล้องกูไปเอากล้องกูไปก่อนระวังท่อไอสัตว์เอ้ยกูดึก
ใช่
<laughs> กูลืมท่อ ไปขึ้นฮอขึ้นฮอพอแล้ว3 นาทีแล้ว
ใช้ไปเถอะใช้
ไปไหนไปนู่นดิมึงออกตรงออกไปนู่นเลยถนนเลี้ยวขวา
ฮ อไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เฮ้ยไม่มีไฟฉาย
เร็วเดี๋ยวจะไม่ได้ตังค์ซื้อเหี้ยอะไรนะโอ้โหเหี้ยแม่งแคมป์เลย
เฮ้ยมันดักฮอว่ะเหี้ยตัวอ้วน
เฮ้ย
ไม่ทันกูหรอก
ถ่ายรูปด้วย
จุกดิจุก เอาแล้วอุ้ย เฮ้ย
นี่ไงตัวค่ายเอ็มอะวิ่งดีเฮียรอเฮียอะไร
เหี้ยวิ่ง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 ไอ้เหี้ยแล้วคนวิ่งไวเสือกไม่ถือกล้องไปด้วยนะ <laughs> แม่งวิ่งตัวเปล่าเลยเหี้ยเอาศพกูไปด้วย
เหนื่อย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  เหนื่อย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 
ไปแล้ว
เฮ้ยเสียงแพะเอาศพกูไปทีเอาไปเย็บให้กูด้วย
หนี ไปแล้วถ่ายรูปไปซอก่อน
ไอ้เหี้ยเป็ดคนขับแม่งหลับไม่สนใจอะไรเลย
5 minutes later.
พาร์ทการ์ดคือชีวิตเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อีสัส
ทำไมกล้องเหลือตัวเดียวแล้วล่ะ
เอาแล้วพวกไม่เอากล้องกลับมา
ไม่กูเอามาหมดเลยนะมันทำไมกูเหลือตัวเดียวอะ
นี่กล้องอยู่นี่ไง
อันนี้มันสำหรับตาต่อไปเปล่า เนี่ยถ้าของเราหมดเราก็ต้องซื้อใหม่ใครถ่ายที่อะไรมาเนี่ย ใครอันนี้กล้องใครเนี่ยโหถ่ายมา3รูปจังไรมาก อันนี้ใคร อันนี้กูนี่กูถ่ายได้เนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกด
ถ่ายปีศาจได้
E กด E นี่ checkpoint นี่ นี่ตรงนี้เอ็ม
ไหนตรงไหน
นี่ไง อ๋อไม่ใช่เหรอเปิดคอมเปิดทีวีเหรอ
อ๋อนี่ไงมันเปิดดูรูปเรา นี่มึงอัพโหลดรูปมึงนี่กูอัพโหลดรูปกูเหมือนกัน เฮ้ยได้บวก 1,800ว่ะ
เฮ้ยได้1,000ว่ะ
เออผ่าน
ต้องขอบคุณคุณไอซ์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ผ่านเนี่ยมันเป็นบัตรของเราบัตรชีวิตหรือเปล่า
ไม่ใช่บัตรนักข่าวไอสัตว์เข้าทำเนียบ <laughs>
นี่ไฟฉายดิหยิบไฟฉายดิ
มึงเอาเบิ้มมาดิมึงเอาเบิ้มไปกูไม่เอา
เอาอีกดิ
เอามึงไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ
เนี่ยมันบอกว่าหยิบไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ
ไหนอันไฟฉาย super light
ไม่ได้กูมีอะไร มีอันนี้ไปแล้วไง
กดทิ้งอันเก่ากดทิ้งอันเก่า
มึงทิ้งอันเก่าก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม Headliner <laughs> อ่านถูกยังวะเกมถ่ายภาพนี่นะครับโอ้โหสยองตื่นเต้นกันทั้งคลิปเลยครับด้วยความเป็นมือใหม่ครับถ่ายพวกเรา ถ่ายมั่วซั่วเลยก็สำหรับคลิปต่อไปครับว่าเราจะมาเล่นอะไรกันแล้วก็จะมาถ่ายอะไรกันรอติดตามคลิปต่อไปเลยครับเกมนี้มันแน่นอน ก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ฝากนะครับ กดให้ทีเถอะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเป็นอะไรรอดูกัน น่าจะสนุกแน่นอน สำหรับวันนี้ก็ ลิ้นพันกัน ไปก่อนนะบายแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ บาย บาย